สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาเล่นแบบสร้างบ้านนะครับ แล้ววันนี้ผมมาจะมาเช่าที่ของ อี อาร์ สอง แปดเก้าศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมนะครับ ก็ขอเอาเป็นห้องนี้แล้วกันครับ ขอห้องนี้นะ ห้องนี้ครับ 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 เราก็จะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับ เป็น อี พี นะครับ ก็จะมาเอาชีวิตรอดกันในบ้านในโรงแรมของ อี อาร์ สองแปดเก้าศูนย์สี่นะครับ ก็ขอเอาไปหน่อยนะครับ ก็ต้องคุยกับเขานะครับ ขอคุยกับเขาแป๊บนึงนะครับ เปิด ทีวี ทีวี ทีวีให้หน่อยครับ ทีวี ทีวีให้หน่อยครับ ทีวีให้หน่อย เจ้าของเขาไปไหนแล้วอะ เจ้าของเขาเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ ก็รอเขาเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ ก็ขอ ก็รอเขาเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ ทีวี นะครับ ส่งแล้ว ทีวี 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 เปิดทีวี เปิดทีวี เปิดทีวีให้หน่อยครับ โอเค ขอบคุณครับ ก็จะมานั่งดูทีวีนะครับ โอ้โห ช่องอะไรวะ อุ้ย ช่องอะไรเนี่ย อือหือ ช่องอะไรครับเนี่ย ช่องอะไรเนี่ย โอ้โห ช่องอะไรครับเนี่ย ช่องอะไรครับเนี่ย น่าจะเป็นช่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นช่องอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ขอนอนก่อนตื่นละ เราจะไปทำอะไรต่อดีครับทุกคน ทำอะไรต่อดี ทำอะไรต่อดี ลิฟต์อยู่ตรงไหนเนาะ อุ้ย อุ้ย ปวดฉี่ครับทุกคน ต้องไปฉี่กันครับทุกคน ห้องน้ำอยู่ไหน นี่ไงห้องน้ำ ปิดประตูด้วย ฉี่แป๊บนึงนะครับ ฉี่ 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 ฉี่แต่ละ อุ้ย หิวจังเลย ไปกินอะไรดี เขามีอะไรให้ซื้อมา อุ้ย โดนัท มีโดนัท มีโดนัทด้วย โดนัท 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 เราจะไปกดลิฟต์ดีกว่า เขามีเก้าทั้งหมดเก้าชั้นนะครับ เราจะไปชั้นไหนดี น่าจะไปชั้นการกินดีกว่าไหม น่าจะดี ไปชั้นการกินดีกว่าครับตึ๊บ ไปชั้นการกินชั้นเก้าปะ ชั้นเก้านะครับเขาบอกว่ามี เค เอฟ ซี อยู่นะชั้นเก้า ไหน เค เอฟ ซี นี่ไง เค เอฟ ซี แต่ไม่มีพนักงานเลย พนักงานหายไปไหนหมดแล้วก็ขโมยแล้วกัน ขโมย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 กุ้งล็อบสเตอร์ด้วยขโมยขโมยขโมยเราไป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  ขโมยของกินครับผม ขโมยของกิน ขโมยของกิน ผมจะไปเช่าห้องอยู่ใช่ไหมผมทำอะไรดีผม เอ่อเอาอะไรดีนะ ก็ เจ้าของที่เขาอยู่ไหนเนี่ย เจ้าของที่ เจ้าของที่อยู่ใส เจ้าของที่อยู่ไหนครับเนี่ย อืมทำไมเราโทรลิฟต์นานจังเลย ลิฟต์พังเหรอลิฟต์เสีย เฮ้ยลิฟต์เสีย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับทุกคน ไปชั้นหนึ่ง โอเค ผมจะทำเป็นหลาย อี พี นะคะแบบ แบบมี อี พี เยอะๆนะครับ เพราะว่าจะเล่นแบบนี้แบบโอ้โหเล่นแบบนี้แบบแบบแบบสนุกที่สุดอะ นะครับก็เอาสวัสดีครับ ก็จะไปชมนะครับ บ้านของเจ้าของที่นะครับเอ้ยไปชมไม่ได้ครับลืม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  ก็จะแบบ ไปดูสวนดีกว่าครับผมไปชมสวน นี่นะครับนี่ก็จะเป็นสวนนะครับสวนของ อี อาร์ สอง เก้าศูนย์สี่นะครับ นี่มีไผ่ด้วยมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วนี่อะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับ ต่อไปก็เป็นโรงแรมอ่ะ อ้าว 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 เขาอ้าวเขาตาย อ๋อเขาตาย ทำไงเนี่ยเขาตายตายได้ไงอ่ะ เอาเขาตายแล้วแล้วเราต้องทำไงต่อ แล้วเขาต้องไปแล้วเราต้องไปหาเขาใช่ไหมเขาอยู่ไหน ฮะเขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหน ต้องปีนบันไดไปหาเขาเขาอยู่ไหนอะ เฮ้ยเขาตายเขาเป็นอะไร เขาเป็นอะไรตาย โอ้ my gosh เขาอยู่ไหนต้องหาเขา เขาเป็นอะไรต้องหาเขาให้เจอ เขาเป็นอะไรอะเป่า อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เพื่อน เปิดประตู ปึ๊บ เขาอยู่ไหนอ่ะเขาอยู่ข้างบนปะ เขาอยู่ไหน เขาไปเกิดที่ไหนนอ เขาอยู่ใสเขาอยู่ไหน เปิดตลับปึ๊บ บนนี้ใช่ไหม บนนี้ปะ เขาไม่ได้บนนี้ ไหนเขาอยู่ไหน เอ้ยเอ้ยลืมเลยค่ะลืมบอกเลยค่ะว่าสามารถดูกล้องวงจรปิดได้นะครับแอบดูกล้องวงจรปิดเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน กล้องวงจรปิดมีทั้งมีทั้งหมดหกเครื่องนะครับ อันนี้คือชั้นใต้ดินชั้นข้างหน้าอันนี้ชั้นสอง นี้ ตรงกลางอันนี้ชั้น เจ็ดอันนี้ชั้นอะไรไม่รู้นะแล้วเขาอยู่ไหนอะ ตอนนี้เขาไม่รู้นะครับเขาอยู่ไหน นะครับแต่เราต้องหาเขาเออเออ เราต้องหาเขาให้เจอฮึบไอ้นี่ตาอะไรเนี่ยโอ้ my gosh เออลืมลืมบอกเลยนะคะว่า ผมเล่นแบบ ห้ามตายอะครับเล่นแบบห้ามตายอะนะครับ เล่นห้ามตายคือผมจะใส่มดคือตอนกลางคืนจะมีมดตอนเช้าก็จะมีปืนอวกาศที่แบบ เนี่ยเป็นแสงนะครับแล้วก็จะมีอะไรมากมายเลยเพื่อเพิ่มความบันเทิงนะครับให้แบบมันสนุกนะครับ โอ้ โอ้ ผมจะแบบเล่นแบบห้ามตายนะครับ ตายคือ hardcore เลยคือเล่นแบบ hardcore เลยนะครับ คือห้ามตายนะครับนี่เจ้าของเขาก็โอ๊ย เอ้ยไม่ตายเฮ้ยโปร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  ไม่น่าใช่เราก็กลับไปที่โรงแรมกันนะครับผมหมดแล้วไปดูหนังดีกว่า ห้องหนังอยู่ตรงไหนนะคะไปดูหนังดีกว่า ไปดูหนังกันนี่ครับไปดูหนังกันครับไปดูหนังกันครับ อืมทุกคนอยากให้ทำอะไรผมชั้นไหนก็บอกมาได้เลยนะครับแต่ผม เสียงอะไร ผมจะให้แต่ต่อไปผมจะไปดูหนังนะครับ ตรงไหนอะ ตรงหนังตรงไหนโรงหนังอยู่ตรงไหนอะ โรงหนัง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  โรงหนัง เขาบอกว่ามีโรงหนังโรงหนังอยู่ไหนนะโทรรีบแป๊บนึงนะครับ หนังน่าจะอยู่ชั้นสองอะ เออหนังอยู่ชั้นสอง ตึ้งชั้นสอง โอเค แบบนี้ใครอยากเล่นก็ชื่อสร้างบ้านการเอาชีวิตรอดนะครับ นี่ไง อ้าวหนังยังไม่ฉาย หนังยังไม่ฉายครับ หนังยังไม่ฉายเลย ลืมไหมครับเดี๋ยวผมไปพิมพ์บอกว่าก่อนว่า เออทีวีโรง ทีวีครับทีวีครับ ทีวีครับ ทีวี ทีวีครับ ทีวีครับทีวีครับตรงนี้ครับทีวีครับ โรงหนังครับโรงหนังครับมาเปิดทีวีให้หน่อยครับ หนังน่าจะยังไม่ฉาย เออ อืม หนังยังไม่ฉายครับก็นั่งรอหนังไปนะครับก็ขอให้เขามาเปิดหนังฉายหน่อยครับ ระหว่างการรอก็จะแบบ หนังยังไม่ฉายนะครับ ก็ อี พี หน้าอาจจะฉายนะครับ ก็ไปชั้นอื่นดีกว่า ไปชั้นไหนดีครับ ไปชั้นหกดีกว่า ก็คลิปหนึ่งก็จะถ่ายแบบไม่นานก็จะถ่ายสักสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับชั้นเต็นท์นะครับ ชั้นเต็นท์นี่ ชั้นแบบแคมปิ้งนะครับ แล้วก็มีวิวด้วย โอ้โห ก็คลิปหน้าอยากให้ใครอยู่ชั้นไหนนะครับ ก็ คลิปหน้า เจอกัน จะใครอยากให้ผมอยู่ชั้นไหน คลิปหน้าเจอกันวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe วันนี้ เจอกัน บาย บาย บ๊ายบายนะครับ